สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่รวมเรื่องราวและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งในรถที่หลายคนรอคอยจากค่าย Nissan กับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง NissanNote สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมการออกแบบและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม รถ Compact Hatchback รุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ด้านความประหยัดและความคล่องตัวในการขับขี่ แต่เพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตในทุกมิติทำให้ NissanNote สองพันยี่สิบหก กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มองหารถที่เหมาะกับชีวิตในเมืองยุคใหม่ NissanNote สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูมีอนาคตมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูเฉียบคม มีความโฉบเฉี่ยวและลู่ลมไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมพร้อมกระจังหน้า V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และหลังคาสีทูโทนเพิ่มความสปอร์ตและความหรูให้ตัวรถโดยรวมด้านหลังของรถยังมีไฟท้ายแบบเลดเต็มรูปแบบที่ออกแบบให้ต่อเนื่องกันอย่างลงตัว ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ช่วยให้ NissanNote สองพันยี่สิบหก ดูโดดเด่นและสวยงามในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสาร NissanNote สองพันยี่สิบหก เน้นความสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระผู้ขับขี่ได้ดีขึ้น วัสดุที่ใช้ภายในมีคุณภาพสูงและให้สัมผัสระดับพรีเมียม หน้าจอระบบ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อ Nissan Connect ที่ให้ผู้ขับสามารถควบคุมและตรวจสอบข้อมูลรถได้ผ่านสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ช่วยสร้างบรรยากาศการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง NissanNote สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยี e-POWER รุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เครื่องยนต์เบนซินทำหน้าที่สร้างพลังงานไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้าทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ระบบนี้ยังช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการตอบสนองที่รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้งโหมด Eco สำหรับการประหยัดพลังงานและโหมดสปอร์ตสำหรับผู้ที่ต้องการความเร้าใจในการขับขี่ ระบบความปลอดภัยของ NissanNote สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าครบครันมากรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและระบบเตือนจุดอับสายตาที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคัน NissanNote สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ด้วยระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบไม่ต้องใช้กุญแจ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซน และช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับทุกที่นั่งพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถูกออกแบบให้กว้างขึ้น เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งการเดินทางในเมืองหรือท่องเที่ยวต่างจังหวัด การขับขี่ของ NissanNote สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงและเงียบสงบ ช่วงล่างถูกปรับแต่งให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นแม้บนถนนขรุขระ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยการใช้วัสดุเก็บเสียงรอบคัน การบังคับพวงมาลัยตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและสนุกกับการขับขี่ในทุกเส้นทาง NissanNote สองพันยี่สิบหก คือรถที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของ Nissan ในการพัฒนารถยนต์เพื่ออนาคตสำหรับใครที่กำลังมองหารถขนาดกระทัดรัดที่ขับสนุก ประหยัดพลังงานและมีฟีเจอร์ครบครัน NissanNote สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกก่อนใครและอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปล่าสุดจากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า